ถ้ามีไม้ติดไฟแท่งนี้ กลางคืนก็สบายแล้ว ต่อไปพวกเราสามารถจุดไฟได้สะดวกขึ้นเยอะเลย แต่ไม้ขีดมันจะเผาไหม้หมดในช่วงเวลาเพียงนิดเดียว นายต้องใช้มันให้ดีๆนะ ท่านผู้ยิ่งใหญ่จะเอาอันใหม่ให้เราเองแล้วนะ ไม้ขีดไฟนี้สะดวกสุดๆไปเลยนะกะตะ นายว่างั้นไหม มันสะดวกดี เอาละ ฟังฉันให้ดี พวกเราต่อเรือขึ้นอย่างยากลำบาก พวกเราทุกคนควรจะรู้ว่ามันมีไว้ทำอะไร ตอนนี้ได้เวลาที่พวกเราจะไปช่วยเพื่อนชาวเผ่าของพวกเราแล้ว วู้วู้ ช่วยเพื่อนของเรา ช่วยเพื่อนของพวกเรา ตราบใดที่มีท่านผู้ยิ่งใหญ่อยู่ด้วย พวกเราต้องชนะแน่ๆ เย้ การช่วยคนในเผ่าเป็นสิ่งที่พวกเราหวังไว้นานแล้ว แต่ด้วยกองกำลังของพวกเรา มันไม่มีทางเลยที่จะต่อกรกับพวกไวกิ้งได้ ฉันก็เลยได้ฝังเก็บมันไว้ในใจ แต่ตอนนี้มันต่างออกไปแล้ว ท่านผู้ยิ่งใหญ่ได้มอบความหวังให้กับพวกเรา ข้าตื่นเต้นเหลือเกิน
<laughs> ท่านผู้อาวุโสไม่ต้องซีเรียสไปหรอกค่ะ
ต่อไปฉันจะทำการคัดเลือกคนในเผ่าที่จะทำปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือพวกเราต้องทำได้ โบคูมาและโบฮามารับผิดชอบดูแลป้องกันคนในเผ่า พี่น้องสองคนนี้หน้าตาดีและคล้ายกันมาก หากดูแค่หน้าก็อาจจะจำผิดได้ แต่พวกเขาใช้ธนูและมีดพกเป็นอาวุธ สามารถโจมตีระยะไกลได้ดี ไวรูเป็นทหารที่อาวุโสที่สุดในเผ่า มีร่างกายที่กำยำของคนวัย 40 ปี ใช้ขวานคู่เป็นอาวุธ ที่เหลือก็คือนิก คาตาจิน่า อารูบา และลักนา ทั้งสี่คนได้รับการแจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งเผ่ามีคนที่สามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้จริงๆแค่7คนเท่านั้น แต่ก็ถือว่าโชคดี เพราะภารกิจนี้เราไม่ต้องการใช้คนมากอยู่แล้ว เอาละ นี่คือแผนที่ของการปฏิบัติช่วยเหลือในวันพรุ่งนี้นะ รับทราบครับ
พรุ่งนี้ทุกคนจะประหม่าไหม
ถ้าฉันพูดว่าไม่ก็คงจะไม่จริงหรอกนะ
นายคงจะไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว ถ้าภารกิจนี้สำเร็จตามแผน พวกเราก็คงไม่ต้องทำอย่างนั้น แต่ถ้าไม่ เจสสิก้า เธอจะทำยังไงล่ะ
ตามธรรมชาติแล้วแม้แต่การต่อสู้กันของสัตว์ พวกมันก็ยังจะฆ่าฝั่งตรงข้าม มันเป็นการป้องกันตัวตามธรรมชาติเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงโจรสลัดพวกนั้นหรอก นี่เป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด
เจสสิก้า
ถ้านายเผชิญหน้ากับศัตรู ฉันหวังว่านายจะทำในสิ่งที่ต้องทำนะ อย่าได้ลังเลที่จะฆ่าอีกฝ่าย
ฉันเข้าใจแล้ว คืนต่อมา แม่งเอ้ย สภาพอากาศแบบนี้ยังต้องออกเฝ้ายามข้างนอกอีกเหรอ อย่ามัวแต่บ่นเลยนะ ออกไปตามหาคนแบบอื่นๆก็ใช่ว่าจะดีนะ พวกเราแค่เผชิญกับความหนาว แต่คนส่วนใหญ่ที่ออกไปค้นหาถึงกับเสียชีวิตเลยนะ ชายคนที่อย่าพูดเรื่องไม่น่าฟังนะ แบบนั้น ไอ้เวรเอ้ย แค่นี้ชีวิตก็ยังไม่เศร้าพอหรือยังไง ดีแค่ไหนแล้วที่กัปตันไม่โยนพวกเราลงไปในน้ำให้เป็นอาหารพวกปลาเนี่ย ยังไง พวกเราก็ต้องตายที่นี่อยู่ดีนั่นแหละ ขึ้นอยู่ว่าจะตายวิธีไหน แสงของพระเจ้า น้ำพุแห่งความเยาว์วัยมันต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆแสงศักดิ์สิทธิ์มันต้องมีสมบัติอยู่ตรงนั้น ฉันจะไปรายงานกัปตันก่อนนะ <laughs> น้ำพุแห่งความเยาว์วัยต้องเป็นของฉัน มาแล้วสินะ <laughs> ฮ่อกัปตันครับ กัปตัน กริม ฉันจะมาหากัปตันชูเมงเซน สวยจริงๆ สุดท้ายมันก็เลยหนีไปได้ กัปตันครับ ในที่สุดเราก็พบแล้ว ลูกเรือที่รัก ฉันจำได้ว่าเคยบอกไปแล้วนะเวลาที่ฉันตกปลานะหากไม่ได้มีเรื่องอะไรใหญ่อะไรก็อย่ามารบกวนฉัน แสดงว่าคราวนี้นายเอาข้อมูลสำคัญมาให้ฉันใช่ไหม กัปตัน เอาละ เนื่องในโอกาสที่ฉันอนุญาตให้นายกินชีสแสนอร่อยในวันพรุ่งนี้ ฉันหวังว่านายจะให้คำตอบที่ทำให้ฉันพอใจนะ สมบัติครับ สมบัติลึกเข้าไปในป่ามันปรากฏขึ้นมานะครับ ลูกเรือของฉันทำได้ดีมาก นายสมควรได้รับรางวัล ไฟสุกสว่างเหลือเกิน มันต้องล่อปลาฝูงใหญ่ได้แน่ๆเราตัดสินใจถูกแล้วที่มาหากัปตันชูเม้งเซน เร็วเข้า สมบัติอยู่ข้างหน้าแล้ว คนพวกนี้รีบร้อน วิ่งไปตรงนั้นโดยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลยนะ นั่นน่ะสิ พวกเราไม่คิดหรอกนะว่าสมบัติที่กัปตันเล็งไว้จะเป็นอะไรธรรมดาธรรมดาที่คว้ามาได้ง่ายๆ พวกมันวิ่งไปหาที่ตายชัดๆ <laughs> เอาละ ขอฉันดูหน่อยเถอะว่าคืนนี้จะเป็นปลา ใครจะเป็นผู้ล่า ลำแสงศักดิ์สิทธิ์เคลื่อนไหว สมบัติเคลื่อนที่ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ ตามมันไปอย่าให้หนีไปได้ แล้วเอาไฟฉายติดไว้บนตัวนกอินทรีทะเลทราย เพื่อให้พวกไวกิ้งเห็นความผิดปกติและตามกันออกไป แต่ไม่คิดเลยว่าพวกเขายังเหลือกันอีกตั้ง20กว่าคน แต่อย่างน้อยเราก็ล่อพวกเขาไปที่ประตูใหญ่ได้แล้ว ทางเข้าด้านหลังปลอดคน เราต้องอย่าให้โอกาสนี้เสียเปล่า พวกนายสองคนถือคบเพลิงเราอยู่ที่นี่ ถ้าเกิดพวกเราเจอปัญหาจะได้ช่วยพวกเราจากระยะไกลได้ ได้ครับ นิกกะตะ พวกเราสามคนจะลอบเข้าไปทางด้านหลัง
โอเค
กำแพงนี้สูงเกินไป บางทีพวกเราสองคนอาจจะต้องยกกระตะให้ข้ามไปเท่านั้น ฮึบ
ต่อจากนี้จะทำยังไงต่อคะ
เราจะพูดอะไรได้อีก กำแพงนั้นสูงตั้ง3 เมตร แต่เขายังกระโดดข้ามไปได้ เราเดาว่านี้ก็คงทำได้เหมือนกัน ตกลงที่นี่ใครเป็นผู้ยิ่งใหญ่กันแน่นะ
ฮึบ
เราจะมาเสียหน้าตรงนี้ไม่ได้ พลังเสือชีต้า เยี่ยม ไม่มีใครอยู่ที่นี่อย่างที่คิดเลย ตรงนี้น่าจะเป็นฝั่งใต้ของค่าย ตามฉันมา
ท่านผู้ยิ่งใหญ่ หยุดทำไมล่ะ ฉันคิดว่าที่ที่ขังคนของพวกดาวไว้อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ
จากที่ฉันเคยเห็นก่อนหน้านี้ มันน่าจะมีพวกกาดอยู่ด้วย พวกเขาไล่ตามแสงไฟไปด้วยหรือเปล่านะ ไม่มีเวลามาลังเลแล้วล่ะ ยิ่งพวกเราช้าก็ยิ่งจะมีโอกาสที่จะถูกจับได้ ใช่แล้ว งั้นไปกันเถอะ นิก ลูกมาที่นี่ได้ยังไง มาเพื่อช่วยพวกเราระวังนะ พวกมันอาจจะรู้ตัวได้
ไม่ต้องห่วงนะคะ พ่อ ท่านผู้ยิ่งใหญ่จะช่วยพวกเราเอง
ท่านผู้ยิ่งใหญ่เหรอ กะตะ คุ้มกันด้านหน้า ฉันจะทำอควาริเจีย ฝากด้วยนะ อควาริเจียมีสัดส่วนของกรดไฮโดรคลอริก3ส่วน และกรดไนตริก1ส่วนผสมเข้าด้วยกัน การผสมนั้นไม่ยาก แต่มีความเสี่ยงของกรดทั้งสองชนิดจะมีความรุนแรง หากหยดลงบนผิวหนัง แม้เพียงนิดเดียวอาจจะกัดลึกถึงกระดูกได้ ทำอควาริเจียสำเร็จได้รับ 1,000 คะแนน เรียบร้อย ตอนนี้ก็ต้องระวังอย่าไปโดนน้ำนี่นะ นี่มันเวทมนต์ เขาเป็นท่านผู้ยิ่งใหญ่จริงๆด้วย รีบเอาโซ่ที่มือและเท้าออกมาเร็วเข้า นิกกับกะตะเอาของเหลวอีก2ขวดไปให้พวกเขา เผ่าลาด้าน่าจะมีคนกว่า100คน นอกจาก30คนที่หนีไปได้แล้ว ที่นี่น่าจะมีคนราวๆ50คน แต่จากที่ดูตอนนี้ เราจะมัวมาคิดไม่ได้ รีบช่วยคนพวกนี้ก่อนสำคัญที่สุด ทุกคน ไปกันได้แล้ว
พวกมันเป่าแตรพวกมันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่
นี่มัน
พวกโจรสลัดกำลังตรงไปที่กรงขังแล้ว พวกเราจะทำยังไงดี พวกเรามีธนูอาบผงวิเศษฟอสฟอรัสขาวจากท่านผู้ยิ่งใหญ่ เราทำตามคำสั่งของพวกเขาเถอะ พวกเราต้องล่อพวกมัน
ไฟไหม้โกดังอาหาร พวกเราจำเป็นต้องมีอาหารสำหรับหน้าหนาวรีบขนออกมาเร็วเข้าไม่งั้นเราอดตายแน่ๆลาลอฟ นำทีมไปดับไฟเร็วเข้า ได้ครับ พวกที่เหลือตามฉันมา <laughs> ด้วย skill การแทงปลาของฉัน ฉันสามารถมองเห็นพวกปลาเจ้าเล่ห์นั้นได้ตั้งแต่ไกลๆ ได้เวลาส่งพวกมันกลับไปเข้ากรงแล้ว พวกไวกิ้งนี่ฉลาดจริงๆ ฉลาดกว่าที่เราคิดเอาไว้ซะอีก ฮึ ไม่ใช่ทุกคนที่จะกระโดดข้ามกำแพงได้เหมือนกะตะและนิก ไม่ต้องพูดถึง พวกเขาที่ถูกล่ามโซ่มานาน กำลังของพวกเขายังไม่คืนกลับมาเต็มที่ ถ้าพวกแกอยากจะวัดงั้นก็ได้เลย ฉันไม่ถอยหนีหรอกเนอะ พวกเรา เฮ้ยมันจุดไฟจากอากาศได้ ระวังไฟจากด้านบนนะ จุ นั่นมันอะไรกัน เสียงดังจนหูแทบหนวกเลย รออะไรกันอยู่ล่ะ รีบข้ามกำแพงไปเร็วเข้า พวกเราไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ด้วยระเบิดทำมือแค่ลูกเดียวแน่ๆ เราหวังแค่ว่าจะยันพวกเขาไว้ได้สักครู่หนึ่ง ฮ่อ ระวังนะ แกหยุดฉันไม่ได้หรอก <laughs> ย่อ คราวนี้ฉันจะทรมานแกยังไงดีนะ ตื่นเต้นจะแย่แล้วเนี่ย ไปลงนรกซะเถอะ อ้อ หูของฉัน
ดูเหมือนว่าพวกที่เหลือจะยังช็อกอยู่ แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้ นี่กับเราก็คงต้านไม่ไหวแน่ๆ เราหวังว่าพวกคนในเผ่าจะปีนออกไปได้ทันเวลา เพราะลำพังเราคนเดียวหนีออกไปได้ง่ายกว่า
ฟังนะ ใครเอาหัวของพวกมันคนเผ่ามาได้ ฉันให้หัวละ200เหรียญทอง 200 ลุยสิ รออะไรอยู่ ฆ่าพวกมันให้หมดแล้วเราจะเป็นเศรษฐี <laughs> เจ้าพวกโง่ ถ้าทองมีค่ามากกว่าชีวิตของพวกแกแล้วก็เอาลูกนี้ไปกินอีกลูกก็แล้วกัน
จู ยะ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ สนใจแค่เรื่องช่วยท่านพ่อเถอะค่ะ ฉันจะจัดการเขาเอง
เราจะทำยังไงดี เราไปตอนนี้ไม่ได้หรอก เราต้องหาทางอื่นก่อนที่ทุกคนจะถูกฆ่า ธนูไฟป้องกันเร็ว ยกโล่ขึ้น ยกโล่ขึ้นมา พี่น้องโพฮามาทันเวลาพอดีเลย เฮ้อ โล่ของฉันติดไฟ ร้อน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  อ๋อ ไม่แล้ว หนังสัตว์ที่ใช้ทำโล่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดี เมื่อธนูไฟโดนมันเข้าไปก็จะติดไฟลามอย่างรวดเร็ว ฟอสฟอรัสขาวติดไฟได้ง่าย แค่สัมผัสปลายธนูนิดเดียวก็เรียบร้อยแล้ว โอกาสของเรามาแล้วล่ะ ถ้าสู้ระยะประชิด เราอาจจะเอาชนะพวกเขาไม่ได้ ดังนั้นโจมตีจากตรงนี้จะดีกว่า
ฮ่อ ขาของฉัน
เจ้านั่น ระวังเจ้านั่น คนที่แต่งตัวแปลกๆให้ดี ทองต้องเป็นของฉัน จากด้านหลัง หัวหน้าเผ่า ปล่อยให้ข้าจัดการที่เหลือเอง ช่วยดูแลคนอื่นๆแทนข้าด้วย ท่านผู้ยิ่งใหญ่ จับมือผมครับ ผมจะช่วยคุณข้ามกำแพงมาเอง ฮึบ ฮะ ย่า เฮ้อ อา ฆ่าไอ้เวรนั่น ฮึ เถอะ เอ๊ะ หัวหน้าเผ่า ดูเหมือนท่านไม่จำเป็นต้องให้ผมช่วยเหลือเลย